สวัสดีครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาฟักไข่ตั๊กแตนนะครับเรามีวิธีการยังไงมาดูกันนะครับอันดับแรกเราเตรียมกล่องมาแล้วก็ผสมดินนะครับดินสองส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะครับเสร็จแล้วก็ตำให้แน่นนะครับตำให้แน่น เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ลูกตั๊กแตนเราตอนฟักไข่มุดลงไปข้างล่างนะครับเราทำให้แน่นแล้วครับเหลือขอบไว้หนึ่งเซนติเมตรนะครับหลังจากนั้นฉีดพรมน้ำให้ชุ่มนะครับไม่ให้แฉะนะครับ นำไข่ตั๊กแตนไปเรียงไว้นะครับห้ามทับกันนะครับเรียงไว้ให้เต็มหน้า เต็มหน้าถาดนะครับ เรียงไปเรียงไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ นำ ดินหนึ่งส่วนขุยมะพร้าว สองส่วนนะครับผสมกันแล้วก็มาโรยปิดหน้าทับหน้านะครับเป็นการอบไข่นะครับ ให้ไข่ตั๊กแตนเราอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับโรยให้ทั่วนะครับทับไข่ตั๊กแตนไว้นะครับ จนเต็มหน้าถาดนะครับ ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดไม่ต้องกดให้แน่นแค่เกลี่ยเกลี่ยให้เสมอนะครับเสร็จแล้วก็นำ น้ำมา พรมนะครับฉีดพรมเพื่อที่จะให้เกิดความชื้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ คลุมไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันไข่ตั๊กแตนเราก็จะฟักแล้วนะครับเราเอาเข้าไปใส่ไว้ในกรงได้เลยนะครับแล้วก็ฉีดพรมน้ำเช้าเย็นนะครับไม่ให้ไข่แห้งนะครับ และที่สำคัญระวังมดด้วยนะครับอย่าลืมขีดช็อกกันมดด้านบนนะครับกันมดเจาะไข่ด้วยนะครับ